สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ เราจะมาเก็บสาเกค่ะ เก็บได้หลายลูกแล้วนะคะ เราปอกไปบางส่วนแล้ว เยอะนะคะ ตอนแรกเราไม่รู้ว่า แบบไหนคือแก่แล้วเขาบอกให้มองที่ ขนาดของเดี๋ยวเราซูมก่อนนะคะ ถ้าตามันห่างๆนะคะ ลักษณะนี้ก็แสดงว่าแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ตัด เดี๋ยวขอเวลาปีนสักครู่นะคะ เดี๋ยวตัดลงมาแล้วค่ะ ตัดลงมาแล้วค่ะทุกคนคะเขาบอกว่าเป็นสาเกพันธุ์ข้าวเหนียว ลักษณะนี้คือ แก่แล้วนะคะ ตอนแรกเราก็ว่าทำไมร่วงจังเลย เออเคยดูบางคลิปบาง YouTube บางช่องของเขาลูกใหญ่มากเลยของเราก็คิดว่าเอ๊ะ มันน่าจะโตได้กว่านี้ค่ะ เพราะว่าเห็น ของตัวเองลูกเท่าเออบางทีก็น่าจะใหญ่กว่ากำปั้นนิดนึงก็ร่วงนะคะ เห็น กูรูบางท่านบอกว่าสาเกพันธุ์ข้าวเหนียวไม่น่าจะโตไปกว่านี้ เดี๋ยวเราจะลองดูกันค่ะว่าข้างในจะใช้ได้ไหมนะคะ นี่ค่ะผลิตภัณฑ์สาเกของเราค่ะ สาเกข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วแต่น้ำเยอะไปนิดนึง แต่น่าจะหวานค่ะครั้งต่อไปเราจะทำ รสชาติ ที่หวานนะคะแล้วก็เนื้อคงจะนุ่มค่ะ